Cardiovascular System ระบบหัวใจและหลอดเลือด ความรู้เรื่องระบบหัวใจและหลอดเลือดประกอบการเรียนวิชา AN 1203 จัดทำโดยนักศึกษารหัส 650527 นักศึกษาคณะการแพทย์แผนจีน ส่งอาจารย์กลุ่มกายวิภาคศาสตร์หลักสูตรวิทยาศาสตร์การแพทย์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติค่ะ หน้าที่ของระบบหัวใจและหลอดเลือด ระบบไหลเวียนหรือระบบหัวใจหลอดเลือดเป็นระบบอวัยวะซึ่งให้เลือดไหลเวียนและขนส่งอาหารเช่น กรดอะมิโน และอิเล็กโทรไลต์ ออกซิเจน คาร์บอนไดออกไซด์ ฮอร์โมน และเม็ดเลือดเข้าและออกเซลล์ในร่างกายเพื่อหล่อเลี้ยงและช่วยต่อสู้โรค รักษาอุณหภูมิและ pH ของร่างกายค่ะ เลือด เลือดเป็นเนื้อเยื่อไขมันชนิดพิเศษมีลักษณะเป็นของเหลวหนืด ประกอบไปด้วยส่วนที่เป็นเซลล์ได้แก่เม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาว และส่วนที่เป็นของเหลวเรียกว่าพลาสมา นอกจากนี้ยังประกอบด้วยชิ้นส่วนของเซลล์เมกาคาริโอไซต์ เรียกว่าเกล็ดเลือด พลาสมาของเลือดเป็นของเหลวที่มีโปรตีนและสารอื่นๆประกอบอยู่เป็นจำนวนมาก เมื่อเรานำเลือดออกจากร่างกาย และใส่สารกันการแข็งตัวของเลือดจากนั้นใส่หลอดทิ้งไว้ จะพบว่ามีการตกตะกอนของเม็ดเลือดหนาแน่นอยู่ทางด้านล่าง ตามแรงโน้มถ่วงของโลก และส่วนบนจะเป็นของเหลวคือพลาสมานั่นเอง ทั้งนี้สีแดงจัดของเลือดเกิดจากสีของฮีโมโกลบินที่จับก๊าซออกซิเจนเรียกองค์ประกอบนี้ว่าออกซิฮีโมโกลบิน และเมื่อเลือดส่งออกซิเจนให้กับเนื้อเยื่อต่างๆ ปริมาณก๊าซออกซิเจนในเลือดจะลดลง แต่ปริมาณของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่จับกับเลือดจะเพิ่มมากขึ้น ถ้าทำให้สีของเลือดมีลักษณะคล้ำขึ้น และมักเรียกโดยทั่วไปว่าเลือดดำ ซึ่งส่งกลับเข้าสู่หัวใจทางหลอดเลือดดำ พลาสมา น้ำเลือดหรือพลาสมาเป็นส่วนประกอบส่วนใหญ่มีอยู่ร้อยละ 55 ของเลือดทั้งหมด มีสภาวะเป็นเบส ค่า pH 7.4 ประกอบด้วยน้ำ 91% สารอื่นเช่นโปรตีน 7% วิตามินเกลือแร่เอนไซม์ฮอร์โมนก๊าซอีก 2%ทำหน้าที่ลำเลียงเอนไซม์ฮอร์โมนแก๊สแร่ธาตุวิตามิน และสารอาหารประเภทต่างๆที่ผ่านการย่อยมาแล้ว ไปให้เซลล์และรับของเสียจากเซลล์ส่งไปกำจัดออกนอกร่างกายค่ะ ต่อมานะคะ เม็ดเลือดค่ะ เม็ดเลือดแดงมีอายุประมาณ 110-120 วัน ถูกสร้างมาจากไขกระดูก ตับ ม้าม ต่อมานะคะ เม็ดเลือดขาวมีอายุ 7-14 วันค่ะ โตกว่าเม็ดเลือดแดง มีหน้าที่ทำลายเชื้อโรค เม็ดเลือดขาว โดยทำลายเชื้อโรค 80% ไขกระดูกและม้าม ร่างกายคนมีเม็ดเลือดขาว 5,000 ถึง 1,000 เซลล์ ต่อมาเลือด 1 มิลลิลิตรแบ่งเป็น 2 ชนิดได้แก่ ฟาโกไซต์ มีวิธีการทำลายเชื้อโรคเรียกว่าฟาโกไซโตซิส โดยการเอาเซลล์ที่มีขนาดใหญ่เข้าสู่เซลล์ที่เรียกว่าเอนโดไซโตซิส ต่อมาลิมโฟไซต์สร้างแอนติบอดีเพื่อต่อต้านเชื้อโรคค่ะ ต่อมานะคะเม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดแดงมีหน้าที่ในการส่งถ่ายออกซิเจนไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆทั่วร่างกาย เม็ดเลือดแดงมีขนาดประมาณ 6-8 ไมครอน มีนิวเคลียสในช่วงที่สร้างขึ้นมาใหม่ๆ แต่เมื่อเซลล์โตเต็มที่นิวเคลียสหายไปค่ะ มีสีแดงเนื่องจากภายในเซลล์มีสารฮีโมโกลบินอยู่ โดยในกระแสเลือดคนปกติจะพบเม็ดเลือดแดงที่เจริญเติบโตเต็มที่ มีเพียงไม่เกิน 2% ที่สามารถพบเม็ดเลือดแดงตัวอ่อนได้ค่ะ ฮีโมโกลบินคือส่วนหนึ่งของระบบไหลเวียนโลหิต ซึ่งเป็นโปรตีนสำคัญจะอยู่ในเม็ดเลือดแดงและช่วยนำออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ องค์ประกอบสำคัญของฮีโมโกลบินคือฮีมซึ่งเป็นสารประกอบ coordination ที่มีธาตุเหล็กเป็นส่วนประกอบ ทำหน้าที่จับและปล่อยออกซิเจน องค์ประกอบที่ 2 คือโกลบิน ซึ่งเป็นโปรตีนเส้นยาวขดพันกันอยู่ โดยแต่ละสายมีฮีมติดอยู่ 1 อณู ฮีโมโกลบิน 1 โมเลกุล จึงประกอบด้วยฮีม 4 อณู และสายโกลบิน 4 สายค่ะ เม็ดเลือดขาว เม็ดเลือดขาวในเลือดมีจำนวนน้อยกว่าเม็ดเลือดแดง เป็นเซลล์ที่มีนิวเคลียสและไมโตคอนเดรียเป็นจำนวนมาก มันสามารถเคลื่อนที่ได้แบบอะมีบา ดังนั้นจึงสามารถเคลื่อนที่ผ่านรูเล็กของผนังเส้นเลือดฝอยออกมานอกเส้นเลือดได้ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณที่มีการติดเชื้อเป็นต้น เรียกการเคลื่อนที่ของเม็ดเลือดขาวผ่านออกนอกเส้นเลือดนี้ว่า diapedesis ค่ะ เมื่อศึกษาเม็ดเลือดขาวที่ย้อมสีโดยการใช้กล้องจุลทรรศน์สามารถแยกออกเป็นชนิดให้ได้ 2 ชนิดได้แก่ ชนิดที่ภายในไซโตพลาซึมมีแกรนูลอยู่ภายใน และชนิดที่ไม่มีแกรนูลอยู่ภายใน จากการย้อมสีเม็ดเลือดขาวด้วยวิธีฮีมาโทซิลิน ซึ่งจะทำให้สีสีแดงและสีน้ำเงินม่วงทำให้สามารถจำแนกเม็ดเลือดขาวออกมาเป็นชนิดต่างๆ ได้ดังต่อไปนี้ค่ะ 1. นิวโทรฟิล เป็นชนิดของเม็ดเลือดขาวที่มีมากที่สุดในร่างกาย
เมื่อย้อมสีนิวเคลียสย้อมจะติดสีเข้มทึบ
ส่วนมากมีนิวเคลียส 3-5 โลบ แกรนูลมีขนาดเล็กและละเอียดย้อมติดสีชมพูเข้ม และทำหน้าที่ในการป้องกันการติดเชื้อไวรัส แบคทีเรีย เชื้อรา พิษจากสารต่างๆ หรือแม้แต่ต่อสู้กับเซลล์มะเร็งค่ะ 2. อีโอซิโนฟิลขนาดใกล้เคียงกับนิวโทรฟิลเลยค่ะ นิวเคลียสติดสีน้ำเงินแดง รูปร่างคล้ายหูโทรศัพท์ค่ะ แกรนูลขนาดใหญ่หยาบติดสีแดง บรรจุด้วยเอนไซม์และทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการตอบสนองต่อการติดเชื้อ พยาธิ การแพ้ หรือการอักเสบ โดยภาวะที่พบอีโอซิโนฟิลสูงนั้น อาจจะเกิดหลายสาเหตุ อาทิเช่น ร่างกายเกิดการแพ้ค่ะ การติดเชื้อพยาธิค่ะ โรคผิวหนังบางชนิดค่ะ เป็นต้น 3 ค่ะ เบโซฟิลขนาดใกล้เคียงนิวโทรฟิล นิวเคลียสมีสีม่วงเข้มค่ะ รูปร่างคล้ายอักษร U หรือ S มีรอยข้อ 2-3 แห่งค่ะ ไซโตพลาสมีแกรนูลหยาบบรรจุด้วยฮิสตาไมน์ทำให้หลอดเลือดขยายตัวค่ะ ทำให้เม็ดเลือดขาวชนิดอื่นเข้ามา เบโซฟิลจะพบน้อยมากในเลือด ถ้าพบในเนื้อเยื่อจะเรียกว่า mast cells มีบทบาทเกี่ยวกับภูมิแพ้ สามารถหลั่งฮิสตาไมน์ซึ่งเป็นสารที่ก่อให้เกิดอาการภูมิแพ้อย่างรุนแรงค่ะ ต่อมานะคะโมโนไซต์เป็นเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งมีขนาดใหญ่ที่สุด นิวเคลียสคล้ายเกือกม้าหรือแตงติดสีน้ำเงินเทาค่ะ และเป็นส่วนหนึ่งของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายมนุษย์ โมโนไซต์ปกติจะมีประมาณ 3-5%มีอายุ 5-6 วัน ทำหน้าที่กำจัดสิ่งแปลกปลอมด้วยวิธีฟาโกไซโทซิสค่ะ มีความสามารถสูงพอๆกับนิวโทรฟิลค่ะ และสร้างแอนติบอดีต่อต้านเชื้อโรค โมโนไซต์ที่ออกนอกหลอดเลือดเรียกว่ามาโครเฟจค่ะ 5. ลิมโฟไซต์ค่ะ เป็นเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งที่ทำหน้าที่เป็นส่วนหนึ่งของระบบภูมิคุ้มกันของสัตว์มีกระดูกสันหลัง รวมถึงมนุษย์อาจแบ่งออกเป็นเซลล์ NK ทำหน้าที่ในระบบภูมิคุ้มกันแบบพื้นฐาน และการทำลายเซลล์ เซลล์ T ระบบภูมิคุ้มกันแบบปรับตัวและการทำลายเซลล์ และเซลล์ B ระบบภูมิคุ้มกันแบบปรับตัวทำงานผ่านแอนติบอดี เป็นเซลล์ที่พบเป็นส่วนใหญ่ในระบบน้ำเหลือง จึงได้ชื่อว่าลิมโฟไซต์เซลล์น้ำเหลืองค่ะ ต่อมานะคะ เกล็ดเลือดค่ะ องค์ประกอบของเม็ดเลือดที่สร้างจากไขกระดูก และถูกทำลายที่ม้ามและตับ เกล็ดเลือดไหลเวียนอยู่ในกระแสเลือดมีอายุประมาณ 10 วัน มีหน้าที่ช่วยทำให้เลือดหยุดไหลในกรณีที่มีบาดแผล หรือมีภาวะเลือดออกค่ะ และนี่คือขบวนการสร้างเลือดค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นเรื่องของหัวใจค่ะ หัวใจทำหน้าที่ในการสูบฉีดโลหิตโดยผ่านไปตามเส้นเลือดแดงให้และไปยังแขนงต่างๆค่ะ ของเส้นเลือดจนถึงเส้นเลือดฝอยค่ะ จากนั้นจึงมีการแพร่ของสารอาหารและก๊าซเข้าสู่เนื้อเยื่อค่ะ กลายเป็นเลือดที่มีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สูง แล้วจึงผ่านเข้าสู่หลอดเลือดดำและกลับเข้าสู่หัวใจ เพื่อให้หัวใจจะสูบฉีดเลือดไปฟอกที่ปอดต่อไป เลือดที่ได้รับการฟอกแล้วจะมีปริมาณออกซิเจนสูงและกลับเข้าสู่หัวใจค่ะ เพื่อจะส่งไปเลี้ยงยังส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ ต่อมานะคะ เยื่อหุ้มหัวใจค่ะ เป็นเยื่อหุ้มสองชั้นที่มีลักษณะเหนียวและมีความแข็งแรงทนทานค่ะ โดยช่องว่างระหว่างเยื่อหุ้มทั้งสองชั้นจะมีของเหลวบรรจุ ซึ่งมีหน้าที่ช่วยปกป้องหัวใจค่ะ จากการกระตุกและการช็อกค่ะ เยื่อหุ้มหัวใจสามารถแบ่งออกเป็นสองชั้นหลักๆ ได้แก่ 1. Fibrous pericardium เป็นชั้นที่อยู่ด้านนอก มีความแข็งแรงทนทาน มีลักษณะเหนียว ทำหน้าที่ห่อหุ้มหัวใจและหลอดเลือดใหญ่ที่ต่ออยู่กับหัวใจค่ะ 2. Serous pericardium เป็นชั้นเนื้อเยื่อบางๆ ที่อยู่ถัดเข้ามาด้านใน โดยพัฒนามาจาก Mesothelium ซึ่งจะพบลักษณะของเซลล์แบนๆเรียงตัวกันหนึ่งแถว แบ่งออกเป็นสองชั้นย่อยๆได้แก่ Parietal layer เป็นส่วนที่บุทางด้านในของชั้น Fibrous pericardium 2. Visceral layer เป็นชั้นที่อยู่แนบเนื้อหัวใจโดยบุอยู่ที่ผิวด้านนอกของหัวใจ และยังทำหน้าที่ผลิต pericardial fluid อีกด้วย ผนังของหัวใจ ผนังของหัวใจประกอบด้วยเนื้อเยื่อ 3 ชั้นได้แก่ 1. เยื่อหุ้มหัวใจชั้นใน เป็นชั้นที่ติดกับเยื่อหุ้มหัวใจด้านที่ติดกับหัวใจ ประกอบด้วยเนื้อเยื่อเกี่ยวพันที่เหนียวและแข็งแรงค่ะ 2. กล้ามเนื้อหัวใจเป็นชั้นที่หนาที่สุดประกอบด้วยกล้ามเนื้อหัวใจเกือบทั้งหมดค่ะ 3. เยื่อบุหัวใจ เป็นชั้นวางที่เจริญมาจากเซลล์เยื่อบุหลอดเลือดค่ะ ห้องหัวใจ หัวใจจะถูกแบ่งออกเป็น 4 ห้องค่ะ และทิศทางการไหลของเลือดเข้าสู่แต่ละห้องจะถูกควบคุมโดยลิ้นหัวใจค่ะทำให้เลือดไม่ไหลย้อนเมื่อมีการบีบตัวและคลายตัวค่ะ ในที่นี้จะกล่าวถึงห้องหัวใจตามลำดับของการไหลของเลือดภายในหัวใจค่ะ เริ่มจาก right atrium ค่ะ หัวใจห้องบนขวาทำหน้าที่รับเลือดดำจากเส้นเลือดดำให้ได้แก่ superior vena cava ซึ่งรับเลือดดำมาจากส่วนบนของร่างกาย และ inferior vena cava รับมาจากส่วนล่างของร่างกาย นอกจากนี้ยังรับเลือดจากหัวใจที่ผ่านมาตาม coronary sinus อีกด้วยค่ะ ต่อมา right ventricle ค่ะ รับเลือดจาก right atrium จะส่งผ่านเลือดดำลงสู่ right ventricle โดยผ่านลิ้นที่เรียกว่า tricuspid valve โดยลิ้นดังกล่าวที่ได้ชื่อนี้ เนื่องจากการที่มันมีจำนวน3 cusp ลิ้นหัวใจ เป็นเนื้อเยื่อที่เกี่ยวพันที่ปกคลุมไปด้วย endocardium โดยแต่ละ cusp ถูกยึดให้อยู่กับที่โดยเส้นเอ็นที่มีลักษณะเป็นสายเรียกว่า chordae tendineae ซึ่ง chordae tendineae เหล่านี้จะยึดติดกับผนังของ ventricles ที่มีส่วนยื่นขึ้นมาคล้ายนิ้วมือ เรียกว่า papillary muscle โครงสร้างต่างๆ ที่ยึดกับลิ้นนี้ เพื่อป้องกันไม่ให้ลิ้นหัวใจตลบขึ้นขวาบนนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ left atrium หัวใจห้องบนซ้ายมีขนาดเล็กสุดในห้องหัวใจทั้ง 4 ห้องเลยค่ะ และวางตัวอยู่ทางด้านหลังสุด โดยหัวใจห้องนี้จะรับเลือดที่ได้รับออกซิเจนจากปอดผ่านทางหลอดเลือดดำปอด และจึงส่งผ่านให้หัวใจห้องล่างซ้ายทางลิ้นหัวใจไมทรัลค่ะ ต่อมานะคะ left ventricle หัวใจห้องล่างซ้ายค่ะ จัดว่ามีขนาดใหญ่ที่สุดและผนังหนาที่สุด ทำหน้าที่หลักในการสูบฉีดเลือดไปยังทั่วทั้งร่างกายผ่านทางลิ้นหัวใจ aortic และหลอดเลือดแดงใหญ่ aorta ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ